สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือนฝนตกหนัก ลมแรงมาก น้ำท่วมฉับพลัน สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือนมรสุมฝนตกหนัก ลมกรรโชกแรง เหนืออีสานตะวันออกโดนเต็มๆ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกสะสมเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบน ส่งผลให้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักกับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ไว้ด้วยพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักและมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบ เก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ